โครงการการศึกษา ทางไกลผ่านดาวเทียม ซึ่งเป็นโครงการของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการนี้นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ที่เด็กนักเรียน อย่างเช่นโรงเรียนตำรวจชายแดนหรือเด็กนักเรียนที่อยู่ห่างไกลเด็กชายขอบ ได้รับการศึกษา อย่างเท่าเทียมกัน สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเมื่อมีการวัดผลประเมินผลในระดับชั้นเรียน ซึ่งประสบการณ์ที่นักเรียนได้รับจากการเรียนการศึกษาจากทางไกล นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ที่นักเรียนได้รับโอกาสการศึกษาอย่างเท่าเทียมในเรื่องของภาษา เด็กนักเรียนซึ่งเป็นเด็กนักเรียนชาวเขาโดยเฉพาะนักเรียนชาวเขาที่อยู่ตามแนวชายแดนโดยเฉพาะพื้นที่ในภาคเหนือ เด็กที่ใช้สองภาษาเมื่อได้รับการศึกษาผ่านทางไกล ผ่านดาวเทียมนี้ การพัฒนาเรื่องภาษาจะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นการพูด การเขียนการอ่าน จะมีการพัฒนาที่เร็วขึ้นกว่าที่เราจะให้ครู ตำรวจชายแดนโดยเฉพาะโรงเรียนตำรวจชายแดนเนี่ยเป็นผู้สอน ซึ่งเฉพาะโรงเรียนที่ให้ครูจัดการในโรงเรียนครูก็จะมีสื่อเฉพาะหนังสือเรียน และก็สื่อการเรียนการสอนตามท้องถิ่น สิ่งที่จะเป็นรูปธรรมทำให้เด็กได้เรียนรู้และเข้าใจได้ง่ายขึ้นอันนั้นก็จะขาดไปแต่ถ้าเราได้เรียน กับ การศึกษาทางไกลเด็กก็สามารถเข้าใจในกระบวนการและเข้าใจในบทเรียนมากหรือเพิ่มขึ้นครับก็ สรุปได้ว่านับว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านได้พระราชทาน ให้กับเด็กและเยาวชนทั่วประเทศไทย ถ้าไม่มีโครงการนี้ เด็กและเยาวชนซึ่งอยู่ตามแนวชายแดนหรืออยู่ ตามชายขอบก็คงจะขาดโอกาส ที่ดีไป นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง